สบายดีทุกคูทุกคนเนาะตอนทำข้าวซูสองน้องนา่ง,ง้าลาวไตเนาะมือนี้นา่งกะมาดูกะเนาะทุกคนยามแลงดูกะไว้เนาะนี่เนาะกับหนองช่องคนเนาะยางเาสีฟ้าไปเบ่งกะโต้เฮาดูกไว้เนาะเหมือนนี้นี่นกกะนะนเกกนา,า,นเานะนนนะเป็นกะที่แบบเออให้ดกะไหวมือนี้เนาะนี่ แก็มียูเจนแนะนำเนาะทุกคนเพื่อมแล,ล้วก็ลอยป้ายหมัดเนาะตอนนี้หนองยังนับกับอยู่วันได้จักหมัดเดี๋ยวเขามาหลุดน,น้ำกัดว่าห้าสี่ได้จักหมัดเนาะ นี่ฮะก็มาดกกายามค่ำเนาะทุกคนอืมบรรยากาศทั้งไฮทั้งหน้าเาเนาะตอนค่ำประาามาณหาหมุงเนาะหามหมุงแรงแดดอ่อนๆหน,นึงเนาะอืมสภาพน้ำใยเบาน้ำซุดเนาะดำเป็นดำเลยนี่นองยังหลับอยู่เนาะมาวังกันเฮ<อ>้ยไปเจกมา เจ็ดลืมใกล้จะไหนใกล้ๆจ้ะมาวันนี้ฮอปอัติมาซอนทุกคนลกกะเนาะซึ่งลกกะนี่ทุกคนนี่เคยลกแบบนี้แมนบ่เนาะลกแบบนี้โบถือเนาะทุกคนนั่งลกแบบนี้กรบโบถือเนาะมีที่ลกกะในตรงดูกแม่นี่ นี่น้งนนั่นนี่ถูกต้องอืมว้าวเอกลัวไหมกงเรีบบ้ากูซาโดกะเนาะ แห่งวาบังได้บอกปุ um um pai, ่งเจ้านอนโดกะเนาะพอดีสวังนี้น่างกะเจ็บมือเนอะมือไข่นี่เนอะมึงมีสีกับเบือนี้เบือันนี้ไงกลัวเห็นบอกมือมันไข่เนาะทุกคนไข่ได้พอ イイ <laughs> 君の虜になってしまえばきっとこの夏は、yeah. แต่นี้พื่ก็ยังโดกาอยู่เนาะให้น้องโดข้าก็มานัังทายคลิปลินเดียวหาสียฮตัวจับกล่องแล้วหาสีไทยจะให้จะให้น้องจับกล่องนอกแล้วก็สีไทยนั่นเวื่อสปาอันนั้นโอ้ยสีกว่าเจ๊ละสีไทยอันนั่นนอกยังวางสปาต้าก็ลงให้ดีแต่ว่าเป็นเวอร์สันของนางเนาะเดวใสเฟินจับกล่องเนาะ วางมัดก้ากวกลงถ้ามึงไม่ <ko S 1> อยากสิจริงๆเจริงวางมัดก like ้าวกลุงถ้ามึงไม่อยากแดกตอกมัดก้าวกูดนำนาเรียงกันอย่างเงี้ยวางมัดก้าวกลุงถ้ามึงไม่อยากแดกตอกมัดก้าวกลดำนาเรียงกันอย่างเงี้ยกูยิงทิ้งแบบชิก แท็กโทรเลยนะไอเฮียถ้ากูวางมึงก็ไม่ดำอยู่ดีพ่อมึงเป็นประธานบริษัทเรืร่องไงวะไอเฮียยอหย้อ,กอนกูบอกว่าให้วางมัดกาวก็ลงแล้วเด้ย่ยบางยาน,นี้เป็นการแสดงนะทุกคนตอนนี้ก็น้องกขึ้น,น,นเมื่แล้วเนาะไอะพ่อแม่กขึ้นเมือ่อแล้วเลืองแต่นางนอก,กาสรับโอกาไหอีพู้เดียวนี่อืม หน้ากะเบอร์ตองว่าดำเป็ดำเพราะว่าส่วงนี้บริสุทธิ์น,น้ำหนาตาเนาะบึงบริธายังสิทบก็ร้อนไปร้นอนเลยเดี๋ยวหน้ากับสิคอจบคลิปเชียงเทนีกันเนาะเพื่อได้อยากให้หน้าเหดคลิปนี่ยังกับคอมเมนต์บอกได้เนาะเดี๋ยวหน้าสิมาเหตุหายเนาะแต่หน้าเห็ดได้หน้ากับสิเห็ดเนาะเดี๋ยวกะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดนครับสไคร้กดกระดิ่งแจ้งเตือนภาษาอีสปอราตคลิปข้อคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย